สวัสดีครับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงม้าหัวหินนะครับ พอดีว่าวันนี้มาทำแปลงไฟฟ้านะครับ เพื่อ เอ่อ กักม้านะครับ ตัวที่มันไม่ค่อยอยู่ในแปลงนะครับ มันจะมีตัวที่มัน ดื้อนะมันไม่ค่อยอยู่นะครับ เชือก เอ่ออันนี้มัน มันเอามันไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องมาทำแปลงไฟฟ้านะครับเพื่อจะ เอาม้าพวกนี้นะครับ ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับเข้ามาอยู่ในแปลง เพราะว่ามันออกไปมันก็ไปกิน เอ่อ ไปกินต้นไม้นะครับที่เราปลูกไว้ แล้วมันก็ ทำให้ต้นไม้ไม่โตนะครับเสียหาย เลยต้องทำแปลงไฟฟ้า ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะครับโคตรร้อนเลย โอเค เดี๋ยวผมไปหากินข้าวก่อนนะครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย นะครับ เราไปดูว่าเขามีอะไรกินนะครับ ที่นี่อากาศโคตรร้อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกม้า นะครับ นี่เป็นคอกม้า เป็นคอกม้า ผมว่าที่นี่น่าจะเอาเป็นสี ที่มันไม่เปื้อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขัดคอกเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็จะเป็น โรงหญ้านะครับ โรงเก็บหญ้าเอ้า มาอยู่นี่ได้ไงโอ้ นี่มันก็โคตร อิ่มเลยแหละนะครับ มาอยู่ตรงกองหญ้าหมดเลย สงสัยจะนั่งกินนอนกินฉันแหละรุ่นนี้ โอ้ มีกล้วยอีก
เหมือนมันคายรถเหมือนไอ้ทำมันเดียว
เมื่อเมื่อแกที่ยิงยงได้
อายินเป็นไฮโซได้
อืม ดูมีอะไรกิน
จะส่งมาทิ้งไว้นะครับตรงนี้ มันท้าจะเสียเฮ้ย มันจะถ่ายก็ไม่
โหลครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลได้ยังได้ยังพัดลม
ยังเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านสองพันห้าพร้อมฟรีปั๊มอ่ะเดี๋ยวตัวเองโอนเงินให้เขาทางนู้นเลยเดี๋ยวเขาส่งไปจากกรุงเทพส่งไปให้เลยได้ไหมอ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สองพันห้าจ้ะ
อ๋อ เฉพาะพัดลมใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มันได้ฟรีปั๊มด้วยไงมันได้ฟรีปั๊มเลยเอาตัวนั้นเลยของใหม่ของเก่านอกเลยทั้งหมดเลยทั้งชุด
ที่ปั๊มคือตัวไหนครับ
อ่าตัวตัวอยู่ตรงกลางพัดลมนะตัวเองก็ถอดตัวนั้นออก ตัวเองก็ถอดไปอ่า
อืม ถ้าสองพันห้า
เป็นชุดเลยอ่าสองพันห้าถ้าตัวเองเอาพี่จะได้ confirm เขาแล้วให้ตัวเองโอนเงินไปทางนู้นเขาจะส่งที่อยู่มาให้พี่พี่จะให้เขาส่งตามที่อยู่เลย
โอเค เดี๋ยวผมถามพี่ชายก่อนนะครับ
เอาเร็วๆเลยจบ
ครับครับ
ฝากมานี่
โอเคครับ ได้ครับ ครับครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน